Risa Channel มาแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ทุกคนคะ ช่วงนี้ Risa ทำคลิปต้นไม้บ่อยอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกไปไหนเนาะ ก็เลยถ่ายไม้มงคลรอบๆบ้านมาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ คลิปนี้ Risa ก็พาทุกคนมาชมความงดงามของต้นใบเงินนะคะ ใบเงินจะเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กนะคะ เป็นไม้มงคลที่ คนนิยมปลูกกันไว้ใช้ในงานพิธีนะคะ เช่นพิธีตั้งเสาเอกสร้างบ้านนะคะ พิธีแต่งงานหรือพิธีมงคลอื่นๆนะคะ สามารถนำใบไปใช้เพื่อความเป็นสิริมงคลได้นะคะทุกคน ลักษณะของใบเงินนะคะ จะมีลักษณะ ใบด่างขาวนะคะ ด่างขาวจะอยู่บริเวณกลางใบนะคะ ยอดอ่อนๆหรือใบอ่อนนะคะ จะมีสีเหลืองนะคะ อยู่ที่กลางใบเนาะ เมื่อใบเริ่มแก่นะคะ ก็จะเปลี่ยนสีนะคะ จากสีเหลืองทองนั้นก็จะไปเป็นสีขาวค่ะทุกคน สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นดอกนะคะ ทุกคนจะมีดอกเอ่อเป็นสีชมพูม่วงๆนะคะ ชมพูอมม่วงนะคะ ทุกคน เมื่อบานก็จะสวยกว่านี้นะคะ ตอนนี้เขาก็ยังตูมอยู่ อันนี้ Risa จะตัดกิ่งนะคะ รอยตัดกิ่งตัดยอดออกเนาะ เพื่อไม่ให้เขาสูงมากนะคะ จะตัดเพื่อให้เขาเป็นพุ่มแค่เพียงเท่าอกนะคะ ประมาณอกเราเนาะ ถ้าไม่ตัดเลยเขาก็จะสูงไม่มากนะคะ ก็ประมาณสัก สองถึงสาม เมตรได้ค่ะ วิธีขยายพันธุ์ส่วนใหญ่จะปักชำนะคะทุกคน ต้นใบเงินจะชอบดินร่วนนะคะ แล้วก็ปุ๋ยคอกเนาะ หมั่นรดน้ำเช้าเย็นนะคะ ดูลักษณะยอดนะคะ เนี่ยใบ ยอดจะออกเหลืองๆ ส่วนใบจะออกขาวนะคะ จะมีความด่างขาว ด่างเหลืองด่างขาวอยู่ในต้นเดียวกันนะคะทุกคน ต้นใบเงินสามารถปลูกได้ทั้งในร่มแล้วก็กลางแจ้งนะคะ ส่วนราคานะคะก็จะไม่แพงนะคะทุกคน อยู่ที่หลักสิบค่ะ บ้านใครที่ยังไม่มีก็อย่าลืมหามาปลูกไว้นะคะ นำมาปลูกไว้ที่บ้านเสริมสิริมงคลภายในบ้านได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ Risa ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ